ฮัลโหล สวัสดีครับ พ้อกับวิถีคนไกลบ้านคือเก่าครับพี่น้องครับผม บายบ่าวชัยภูมิคนบ่หล่อครับผม มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดคอนเทนต์แบบรับคนใหม่ครับ คนไทยเข้ามาเฮ็ดงานใหม่ในป่าดอกไม้ครับ มาเมื่อวานครับผม นี่ก็เป็นป่าดอกไม้ครับ กำลังตัดดอกไม้กันอยู่ครับ ขออนุญาตสอบถามนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม มาจากจังหวัดใดเนาะครับผม
มหาสารคามครับ
ครับผม เป็นจั่งใดเนาะ บรรยากาศฮ้อนบ่ ฮ้อนอยู่บ่ครับ
บ่ฮ้อนนะ
บ่ครับ
บ่ฮ้อนเท่าประเทศไทยดอก
เศรษฐกิจบ่ดีเนาะ ก็เลยมาครับ มาสู้ครับ ป่าดอกไม้ครับผม เป็นไงครับ มาแล้วก็ ครับผม มาแล้วเป็นจั่งใดเนาะครับ มาแล้วคือจั่งที่เพิ่นเว้าไว้อยู่บ่ครับ
ก็บ่ได้คิดหยังหลายเนาะ มาฮอดก็ปกติครับ เฮ็ดงาน
ครับ
บ่ได้ต่างหยังจากบ้านเฮาดอก
แต่ว่าก็ดีกว่าบ้านเฮาเนาะ ค่าลงค่าแรง
แต่ว่าค่าแรงก็ดีกว่าบ้านเฮา
ครับผม ครับ นี่ครับ
แต่สิคืออยู่คือบ้านเฮามันก็ ค่าแรงบ้านเฮาก็สู้บ่ไหวแล้ว
ครับ
เฮาก็ต้องหากินทางไกลล่ะ
แม่นครับผม ก็ลดเวลาเนาะ การหารายได้ แต่ละรายได้ก็ดีอยู่ครับ อยู่นี่ก็โอเคอยู่ครับ รายได้ต่อเดือนก็สมค่าแรงเฮาอยู่ ครับ ฝากถึงคนไทยที่ว่าเพิ่นสิมาเนี่ยครับ ฝากถึงเพิ่นแหน่
ผู้ใดว่าฮ้อนนะครับ ก็บ่ฮ้อนปานนั้นเด้อ
เขาขี้ตั๋ว ครับผม
เพราะว่ามันบ่ฮ้อนเท่าประเทศไทยดอก ประเทศไทยฮ้อนกว่านี้อีก
ครับ นี่นะครับผม บ่าวเพิ่น อ้ายชายเพิ่นมาเนาะ ก็มาเบิ่งมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งว่ามาถืก มันก็มา ก็มาถืกนายจ้างดีอยู่ นายจ้างดี เพื่อนร่วมงานดี หัวหน้างานดี ก็เป็นบุญวาสนาเฮาครับผม เก็บเงินเก็บทองครับ มารักษาอันร่างกายต้อง ใจต้องมาเต็มร้อยว่าติ มานี่เขาว่า งาน
ใจบ่ต้องเต็มร้อยก็ได้ เอาแฮงมัน
แม่นอยู่ครับ จั่งใดก็นี่แหละครับผม แรงงานไทยเพิ่นมาเสี่ยงดวง เพิ่นมาหาเงินเนาะ เอาเงินเอาทองกลับบ้านเฮาหลายๆ เศรษฐกิจ นี่ครับหัวหน้าครอบครัว สู้เพื่อครอบครัว จั่งใดก็นี่แหละครับ เพิ่นฝากให้คนทางบ้านเพิ่นครับ สู้ครับ บ่าวชัยภูมิก็นี่แหละ จะไปเฮ็ดงานก่อน บัดนี้ก็นี่แหละครับผม ฝากคนใหม่เพิ่นมาก็มาสอบถามเพิ่นเบิ่งว่า งานเป็นจั่งใด การอยู่การคือจั่งเขาเจ้าเว้าบ่ซั่น นี่นะครับ มาแล้วก็สู้เอาเนาะครับ
เป็นคือกันนั่นล่ะ
เก็บเอา
สู้ต่อไป
ครับผม ครับ ฝากให้ครับผม ฝากช่องน้อยๆของที่แรงงานไทยในอิสราเอลนั่นนะครับผม วิถีคนไกลบ้านครับผม ฝากเป็นกำลังใจกดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ กดติดตามให้บ่าวช่องน้อยๆให้บ่าวชัยภูมินะครับผม ขอเวลาทำงานก่อนครับผม แบกต้นไม้ก่อนครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตการใช้ชีวิตการทำงานให้ใหม่นะครับผม สวัสดีครับ